สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับแล้ววันนี้ครับผมได้ของเล่นใหม่มาครับเป็นเต้นท์เจ้าหญิงตามรูปนี้เลยครับซึ่งแน่นอนตอนมามันเป็นถุงอย่างนี้เราต้องมาประกอบกลางเองนิดหนึ่งครับแน่นอนจัดแม่ลูกสาวผมก็ต้องสีชมพูอยู่แล้วเป็นรูปนี้เลยนะ มาเรามาแกะลองต่อประกอบกันดูดีกว่านะครับเผื่อเพื่อนๆซื้อไปต่อไม่เป็นครับเดี๋ยวผมมามั่วให้ดูมาลองผิดลองถูกให้ดูนะครับยังไม่รู้วิธีต่อเหมือนกันหวังว่าจะมีคู่มือนะ <laughs> มาต่อกันดีกว่าครับเต้นท์เจ้าหญิง
555INFINITY.
มาดูกันเลยครับตรงนี้นะ <laughs> มันเป็นถุงครับเปิดมาอย่างนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดเรากางเสร็จเมื่อไหร่พับเก็บกลับมามันจะไม่อยู่รูปนี้แน่ๆมันพองกว่าแน่นอนนะครับมาดูกันมีอะไรมาบ้างฟรึ้งผมต้องจำวิธีพับมันไว้ก่อนเราจะได้พับกลับได้ นี่ เฮ้ยอันนี้น่าจะไม่ยากเห็นไหมคือมันก็จะมีพวกตัวโครงๆในต่างๆนะครับแล้วก็จะมีตัวผ้าที่เป็นเต็นท์แค่นั้นเองนะครับ มีวิธีต่อบอกไหม ไม่มี ที่มีวิธีต่อบอกจริงจังด้วยงำไส้ ใช่ไหม ไม่มีจริงครับอ่ะอันดับแรกมาดูที่ตัวเต็นท์ก่อนอุ้ยดูดิมีดอกไม้อะไรน่ารักมากเห็นไหมครับโอ้โหแจ๋วเลยนะ นี่มีหน้าต่างไม่ร้อนแน่นอนนะครับ ทีนี้แหละความยากมันอยู่ที่ตัวนี้ครับเรามาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างเฮ้ย โอเคถ้าเป็นแบบนี้ครับมันจะเป็นเหมือนประมาณว่าสำเร็จรูปแปลว่ามันพับงอได้อยู่อะเขาพับงอมาให้เผลอๆเราอาจจะไม่ต้อง กางอะไรเลยด้วยมั้งครับอาจจะแบบว่าทำเสร็จได้เลยอะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจครับน่าสนใจตัวนี้มาดูกันนะครับปึ๊บเดี๋ยวออกกันนะ ดูนะใช่ไหม ใช่ไหม ใช่แล้วครับตามนั้นเลยเนี่ยมันเป็นตามรูปของมันเองเลยนะครับเราไปตามรูปเขา ปล่อยไปตามรูปไปปล่อยไปตามรูป <laughs> คืออันดับแรกอะเราปล่อยไปตามรูปก่อนนะครับแล้วเหมือนจังหวะตรงเนี้ยเนี่ยตรงส่วนโค้งเนี่ยมันก็จะสามารถแบบบิดหันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้เรายังไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่ามันจะหันยังไงเห็นไหมครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะอ่ะอันดับแรกเราทุกข้อเราจับให้มันแบบ งับงับงับเข้าก่อนนะครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะโอเคโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลมากมันเหมือนมันเป็นสองส่วนนะครับอ่ะ โอ้ยโอ้โห ใหญ่ยาวหลุดกล้องไปเลย <laughs> อ่ะอันนี้ไว้ก่อนนะครับเนี่ยมันแยกมาเป็น2ชิ้นชิ้นหนึ่งเมื่อกี้หลุดกล้องไปแล้วนะครับอีกชิ้นหนึ่งเป็นแบบนี้ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูในขั้นตอนของการประกอบกับตรงเต้นท์เจ้าหญิงอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมยังบอกไม่ได้นะเราเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันให้รู้ว่าอ๋อโอเครูปทรงมันเป็นประมาณนี้นะครับเป้าหมายเราเป็นแบบนี้ เราจำไว้นะครับผมว่าเราลองยึดดูก่อนลองแบบกางออกมาดูจะได้รู้เนาะอันนี้ครับคือส่วนของด้านบนเห็นไหมครับ ด้านบนโดม ปึ๊บดูว่าประตูบ้านเนี่ยเอางงไปหมดแล้วอ๋อนี่ด้านบนอยู่นี่ นี่ครับจุดนี้คือจุดที่เป็นด้านบนนะครับด้านหน้าที่เป็นสีชมพูเป็นบานอย่างนี้คือประตูโอเคนี่คือประตูนั่นแปลว่าเราก็ต้องหามาจับยึดที่โครงสังเกตดีๆนะครับผมให้ดู มันเป็นรูปกากบาทเห็นไหมครับถ้ากากบาทอย่างนี้แปลว่าไอ้พวกโครงเนี่ยเราต้องใส่เข้ามาในกากบาทนี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งมันจะมีช่องตรงนี้อยู่เราสามารถสวมเข้าจากข้างบน ข้างนอกได้เลยแหละใช่สวมจากข้างนอกได้เลยนะครับมาต่อกันมาต่อกันนี่ให้ดูตัวโครงก่อนไหมครับนี่คือจืดโค้งโค้งแบบนี้ครับเห็นแบบนี้แล้วก็เอานี่จะเป็นตรงกลางครับเราตรงกลางตรงเนี้ยไขว้กันแล้วใส่ลงไปนะครับประมาณนั้นนะต้องให้ดูโครงนี้ก่อนคือมันใหญ่มากจนแบบคือบ้านผมก็ไม่มีที่ละของเล่นลูกเต็มไปหมดเลยก็เลยที่มีเท่านี้ก็ถ่ายเอาเข้าแค่เท่าที่เห็นนี่แหละครับผมว่านะเราเลือกปลายข้างหนึ่งเนี่ยสอดเข้าไปอย่างที่ผมบอกไปตัวนี้เป็นกากบาทเห็นไหมครับปลายข้างหนึ่งสอดเข้าไปทางนี้อีกข้างหนึ่งก็สอดเข้าไปทางนู้นซึ่งตัวนี้มันหักได้มันหักมันงอได้มีปัญหาแล้วก็ใส่ทีละข้างนะอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่กันดีกว่าครับอาจจะทุลักทุเลนิดนึงตรงนี้แต่ไม่มีปัญหานะเราค่อยๆลองทำไปนะแต่ถ้าผมว่านะถ้ามีคนช่วยน่าจะง่ายมากขึ้นนะครับไม่เป็นไรลองดู นะครับ แป๊บโอเคสอดเข้าไป สอดเข้าไปเลย จริงเหรอครับมันจะง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับสมัยนี้ เมื่อก่อนนี้ต่อแต่ละทีนี่เหนื่อยนะ ต้องเข้าไปถึงไหน เข้าไปให้มันสุดโอ้แล้วมันสุดเลยนะครับที่ตรงปลายนี่เพื่อนๆดู เห็นป่ะนี่สุดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยพอสุดก็เท่านี้เลยก็จบโอ้อย่างนี้ก็สอดตรงๆง่ายๆอย่างนี้เลยครับได้เลยนี่เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือเสร็จแล้วหนึ่งทางนะครับเราก็ใส่ไปอีกทางหนึ่งฝั่งตรงข้ามกันนะครับ อย่าใส่ผิดทางนะเลือกใส่ไปเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับหรือว่าจะเพิ่งติดตรงนี้ก่อนก็ได้ตัวกลางเราสอดก่อนจะได้ง่ายนะครับโอเค แล้วก็สอดไปอีกข้างหนึ่งระวังนะระวังเหยียบด้วยนะ <laughs> โอ้ความง่ายของการที่มันหักได้ตรงนี้ก็คือเห็นไหมครับบางทีจังหวะที่มันแบบเหมือนตึงมันไม่ถึงอะไรเงี้ยเราก็สามารถ หักมันไปก่อนแล้วค่อยมาติดกันใหม่อีกทีก่อนเข้าถึงแล้วอะไรเงี้ย ดีจังเขาออกแบบมาให้แบบพร้อมใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับและแบ่งเสร็จเรียบร้อยครับนี่เห็นไหมเนี่ยข้างหนึ่งเสร็จแล้วครับอีกข้างหนึ่งใส่พาดมาเป็นกากบาทจบเสร็จเลยเอาจริงดิง่ายขนาดนี้เลยครับโอ้ อ่ะงั้นที่เหลือเดี๋ยวเราใส่อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันครับก็สอดเข้ามาอันนี้ก็เหลือสองข้างนี้อันนี้มันซ้ายขวาไปแล้วอันนี้ก็หน้าหลังอย่างนี้นะครับโอ้ยง่ายเกินง่ายเกินเอางั้นตรงนี้เราใส่กันแบบไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเนาะ ทะดามเสร็จเรียบร้อยครับเฮ้ยเอาจริงๆง่ายอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ยเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับให้เราดูให้มั่นใจนะครับว่ามันเข้าล็อกดีหรือยังเหมือนตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราค่อยใช้เชือกผูกตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยเรามาดูว่ามันถึงปลายยังโอเคถึงแล้วตรงนี้ขึ้นไปสวยงามทุกด้านนะครับเช็คให้ครบ4ด้านเมื่อกี้ผมเช็คหมดแล้ว4ด้านได้หมดนะครับนะ โอเคเห็นครับแต่น้ำหนักเบา <laughs> เราสามารถยกไปไหนมาไหนได้เลยนะยกได้เลยนะครับตรงนี้เราก็ผูกนิดหนึ่งนะเพราะว่า เนี่ยมันไม่ติดกันอยู่เห็นไหมครับ มันแยกกันอยู่อย่างนี้นะครับเราก็ผูกให้มันชนกันมันจะได้แบบ มันจะได้มั่นคงอะนะพูดง่ายๆนะครับเนาะ ทำไมมันถึงไม่เท่ากัน จริงๆกลางมามันควรน่าจะอยู่ในระนาบใกล้ๆเคียงกัน <laughs> นี่ไม่ชนกันนะครับอ่ะมันเป็นอย่างนี้แหละเนาะช่างมันแล้วก็ผูกไปเขาให้เชือกมาผูกเพื่อผูกให้มันติดกันนั่นเองไงใช่ไหมล่ะ ปึ๊บแล้วก็ผูกไป ผูกง่ายๆเดี๋ยวแกะไม่ได้ <laughs> ปึ๊บอ่ะโอเคเรียบร้อยด้านบนจบครับทีนี้มาดูกันครับ มันจะมี หน้าต่างของเราใช่ไหมไม่ใช่หน้าต่างประตูกับหน้าต่างนะครับซึ่งประตูนี้ก็มีเชือกให้ผูกเราสามารถผูกเปิดได้นะครับหรือจะไม่ผูกเปิดก็ได้จะปิดไว้ก็ได้นะครับ นี่ผมขอเข้าดูข้างในหน่อยนะ โอ้โหเป็นไง <laughs> เนี่ย ใหญ่พอที่ผู้ใหญ่อย่างผมจะเข้าได้เลยนะครับแต่เข้ามาก็อาจจะต้องแบบนั่งหน่อยแต่ยืนไม่ได้หัวชนนะ เดี๋ยวเนี่ย สวัสดีเห็นไหมนอนเล่นได้เลยครับ <laughs> เฮ้ยโอเคเลยครับแจ๋วมากแจ๋วมากนี่โอเคเพื่อนๆอยากไปดูไหมครับข้างในเป็นยังไงมาเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับเนาะ ไปดูกันไปดูกันอารมณ์แบบเด็กๆเราแบบนะมีบ้านเจ้าหญิงสมัยเราอาจจะไม่มีของพวกนี้มันราคาสูงสมัยนี้เนี่ยดูแล้วเฮ้ยหน้าต่างรอบด้วยอันนี้ก็มีอันนี้ก็มีเห็นไหม จะได้ไม่ร้อนนะ ไปเราเข้าไปดูกันถ้าเราเข้าไปในบ้านปุ๊บทะดามเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> มองเห็นไปข้างนอกเห็นไหม แจ๋วนี่ก็เป็นบ้านปิดอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> โอเคเลยนะปิดบ้านแต่ไม่ปิดก็เปิดล็อกตรงนี้ได้หมดเลย สุดยอดโอ้โห เย้ โอ้ย โอ้ยคนแก่เขาออกลำบากแล้วผม <laughs> อ่ะเนี่ยครับผมก็ตั้งทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับลูกสาวผมกลับมาต้องกรี๊ดแตกดีใจแน่นอนนะครับอย่างที่เห็นไปมี2สีน้ำเงินกับชมพูเพื่อนๆไปดูนะครับถ้าเป็นผู้ชายก็น้ำเงินผู้หญิงชมพูเอาง่ายๆนะ นี่แหละครับเต็นท์เจ้าหญิงกางง่ายมากครับทุกคนทำได้ตัวโครงอะไรเขาสำเร็จรูปมาเราจับง่ายๆแล้วก็สอดเข้าช่องใช้ได้เลยครับสุดยอดอยากได้บ้างผมวันนี้สินค้าที่ใต้วิดีโอนะครับ Shopee TikTok Lazada หรือว่าสินค้าที่ผมแท็กไว้ได้หมดเลยนะครับเป็นง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเยี่ยมซื้อให้ลูกให้หลานเล่นกันได้นะครับเป็นแบบบ้านของเล่นของเขาเอาของเล่นใส่เข้าไปครับเอาเบาะรองข้างล่างนิดนึงเพราะว่าข้างล่างมันค่อนข้างจะบางนิดนึง ถ้าใส่เบาะใส่อะไรเข้าไปเขาจะได้นอนข้างในให้สบายเนาะเย้โอเคครับงั้นจะเจอกันวิดีโอหน้านะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าเกิดมีของเล่นแปลกใหม่ออกมาแบบนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันอย่างแน่นอนนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับวู้